ดูต่อครับ 3 คลิปยาวๆเลยครับ คลิปพ่อพลายเอกชัยอาละวาดหลังจากที่ กลางคืนผมได้ไลฟ์เปิดโปง กลุ่มขบวนการปล้นท่าน ท่านก็ไม่เคยเป็นแบบนี้นะครับ ท่านเวลาจะเป็นแบบนี้คือต้องโมโหสุดๆนะฮะ ท่านต้องโมโหมากๆนะครับ ทุกคนดูนะครับ ไม่ได้มีอะไรรอบตัวท่านนะฮะ ปกติท่านเนี่ยรังเกียจหรือว่า ไม่แม้แต่มือจะไปแตะมูลของท่านก็ไม่มี แต่นี่คือหยิบเคลี้ยงไปมาซ้ายขวา คือแสดงถึงความเกรี้ยวโกรธนะครับ นี่คือช้างเผือกครับ นะครับ ใน EP 2 นี่เข้มข้นแน่นอน นะครับ ทุกคนดูครับ ก่อนที่ผมจะบันทึกคลิปผมยืนอยู่ท่านอยู่ 4-5 นาทีแล้วครับ คนดูครับ ที่ผมบอกนะครับว่า ท่านไม่ธรรมดา และไม่มีใครเอาอยู่ ไม่มีใครฉุดอยู่ครับ ถ้าท่านจะไป ถ้าท่านจะเอา ถ้าท่านจะทำ ไม่ต่างกับคุณพระเสวตร9ครับ องค์นั้นนี่ดุสุดขีด ครับ แต่องค์นี้แตกต่าง นะครับ คนละขั้วกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าอ่อนแอนะครับ ทุกคนดูฮะ ความองอาจของท่านเนี่ย ให้ท่านแสดงอารมณ์ออกมาให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปหาท่านนะครับ แต่ทุกคนดูนะครับ แค่ผมเดินเข้าไปหาท่านเนี่ย ปลอบท่านนิดเดียวนะครับ ท่านก็จะหยุดทันทีครับ นี่ผมอยู่ในบ้านนะครับ ถ่ายผ่านกระจก นะครับ เพื่อไม่ให้ท่านเห็นนะ เดี๋ยวผมจะไปหาท่านนะครับ ทุกคนดูนะ พ่อ รับรู้ทุกอย่างรับรู้ทุกอย่างทราบทุกอย่าง ขอเสียงหล่อๆหน่อยครับพ่อ ลูกมาแล้วลูกมาแล้ว เห็นไหมครับทุกคน นะครับ ท่านเปลี่ยนไปทันทีเห็นไหมครับ ถามว่าคนเลี้ยงช้างเห็นเกรี้ยวกราดนี้ใครจะกล้าเข้าครับ นะครับ พ่อเอา นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต สับอาหารให้ท่านแป๊บหนึ่งนะครับ